สวัสดีค่ะคุณหมอเล็ก
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะขออนุญาตสัมภาษณ์คุณหมอเล็กเกี่ยวกับเรื่องการมารับบริการที่คลินิก Body Smile ค่ะค่ะขออนุญาตให้คุณหมอเล็กแนะนำตัวสั้นๆได้ไหมคะ
ก็ชื่อเล็กเป็นทันตแพทย์ค่ะก็ทำงานเกี่ยวกับด้านศัลยกรรมช่องปากค่ะ
ค่ะ แล้วปกติลักษณะงานอาจารย์ประมาณไหนคะ
ก็จะเป็น มีทั้งงานทันตกรรมทั่วไปแล้วก็งานผ่าตัดค่ะ ก็คือนั่งทำบนบุรุษ
ก็
ค่ะ ก็ดูแลคนไข้ก็อาจจะมีแบบถ้าก้มๆเงยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำ แบบว่าลักษณะการทำงานไม่ค่อยถูก ต้องเท่าไหร่
แล้วก็ก่อนที่มารับการบริการที่คลินิกอะค่ะไม่ทราบว่าอาการของอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะของคุณหมอเล็ก
ตอนนั้นที่มาก็คือเริ่มมีปัญหาว่าปวดหลังล่างตรง QL เนี่ยค่ะ ก็เริ่มรู้สึกว่านั่งทำงานเวลาออกแรงบางท่าแล้วเรารู้สึกว่าปวดหรือว่าเวลาลุกนั่งหรือก้มอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มมีอาการปวด
เราเป็นอยู่นานไหมคะก่อนที่จะมารับการบริการของเรา
จริงๆเป็นอยู่นิดๆเป็นมานานแล้วเรื้อรังแต่ว่าเราไม่ได้สนใจที่จะรักษาเพราะว่าเหมือนกับเราก็ ยังใช้ชีวิตประจำวันอยู่ได้ไม่ได้รบกวนเราเท่าไหร่แต่ว่าพอวันหนึ่งมันเริ่มแบบว่า เป็นเยอะแล้วเงี้ยค่ะเริ่มรบกวนชีวิตประจำวันก็รู้สึกว่าต้องไป หาหมอกายภาพแล้ว
ค่ะแล้วตอนที่เข้ามารับบริการของเราอะค่ะไม่ทราบว่าอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนแรกที่เป็นอาการเยอะๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกกำลังกายในช่วงนั้น รักษาด้วยการบรรเทาอาการปวดก่อนมันก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่า มันก็ยังไม่หายแหละ มันก็ดีขึ้นชัดเจนค่อยๆดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่เรารู้สึกว่าพอ เราไม่ได้มาทำทรีทเมนต์อันนั้นน่ะมันก็จะ อาการมันก็ยังเป็นอยู่
บ้างใช่ไหมคะ
ใช่
เพื่อการจะลงทุเลาลงเนาะซึ่งการรักษาของคุณหมอตอนนั้นก็คือเป็นพวกกระตุ้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะแล้วก็เป็นตัว
ใช่
stretching ยืดกล้ามเนื้อค่ะก็คืออาการค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเรากลับไปทำงานก็ยังมีอาการกลับมาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่
ทีนี้พอตอนหลังโปรแกรมปรับเปลี่ยนเป็นการออกกำลังกายแล้วอาจารย์สัมผัสเป็นยังไงบ้างคะ
มันดีขึ้นอย่างชัดเจน คือ เรารู้สึกเลยว่ามันเริ่มแบบแข็งแรงขึ้นแล้วเราเริ่มรู้ว่าเราต้องใช้กล้ามเนื้อยังไง มันรู้เองโดยอัตโนมัติเพราะว่าในคอร์สที่ตอนที่ฝึกออกกำลังกายนะคะก็จะมีการบอกว่าคุณจะต้องออกแรงตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช้กล้ามเนื้อนี้แต่ใช้กล้ามเนื้อนี้มันเหมือนมันเป็นการฝึกให้สมองเรามันจำใหม่อ่ะจากเดิมที่เราเคยสมองเราเคยจำผิดๆว่าใช้กล้ามเนื้อมัดนั้นมัดนี้มันทำให้เราบาดเจ็บแต่พอเราได้มาฝึกแบบนี้มันทำให้ เหมือนเราให้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วเราก็พอเราไปใช้ในชีวิตประจำวันเราไปทำงานในชีวิตประจำวันมันเหมือนแบบเตือนตัวเองเลยว่า ต้องไม่ใช้กล้ามเนื้อนี้นะต้องใช้กล้ามเนื้อนี้จนมันค่อยๆเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะแล้วอาการมันก็เลยแบบดีขึ้นอย่างแบบเห็นได้ชัดเลย
เพราะคือช่วงนี้ก็คือแทบไม่ค่อยมีอาการแล้วใช่ไหมคะ
คือใช้ชีวิตได้ปกติเลยมันจะมีแบบรบกวนบ้างนิดหน่อยหรือบางครั้งที่เราเผลอใช้กล้ามเนื้อผิดหรือว่าไปทำอะไรหนักๆก็จะยังมีอยู่
ปกติเลย บ้าง
แต่ว่ามันไม่เท่ากับตอนแรกที่มาคือตอนนี้มันสบายเลยอะค่ะใช้ชีวิตได้ปกติ
แอบต้องเรื่องนิดนึงเห็นอาจารย์ไปเที่ยวมาเมื่อเดือนต้นเดือนที่ผ่านมาไปเที่ยวอินเดียนั่งรถนานมากเลยมีอาการอยู่รบกวนเข้าไหมคะ
อือฮึ ไม่เลย
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ใช่สบายเลยค่ะ
นั่งรถไกลมากเนาะเราได้ข่าวว่าจากอินเดียนี่คือกี่ชั่วโมงนะคะอาจารย์
ใช่ คือแต่ละที่คือนั่งแบบ5 ถึง 10 ชั่วโมงขึ้นไป แต่ก็แปลกแปลกมากคือคิดว่ากลับมาอาจจะแบบว่าแย่ลงแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าไม่มีอาการเลย
สุดท้ายค่ะอาจารย์มีอะไรจะฝาก คนที่ดูคลิปของเราในวันนี้ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพหรือว่าสำหรับใครที่ยังมีอาการปวดอยู่แต่ว่าไม่กล้าเข้ามาทำกายภาพหรือว่าไม่กล้าที่จะเริ่มออกกำลังกายค่ะ
ก็ จริงๆแล้วเราใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันนะคะเราไม่รู้หรอกว่าเราใช้ชีวิตถูกหรือผิดหรือว่าบางทีมันมีการบาดเจ็บเล็กๆอยู่ที่ซ่อนอยู่แต่ว่าเราก็ไม่รู้ตัวจนเมื่อมันแบบมันเป็นมากแล้วอ่ะเราถึงจะเริ่มมาหาหมอแล้วเราถึงจะรู้ว่าอ๋อเนี่ยเรา ทำไม่ถูกมาตลอดนะแต่ถ้าเรามีอาการเล็กน้อยหรือว่าอาจจะยังไม่มีอาการแล้วเรามาเริ่มออกกำลังกายที่ถูกต้อง หรือเริ่มมารักษามาปรึกษาคุณหมอแล้วทำสิ่งที่ถูกต้องตั้งแต่เนิ่นๆการรักษามันก็จะหายเร็วขึ้นง่ายขึ้นนะคะค่าใช้จ่ายก็จะน้อยลง ใช่แล้วก็มันก็ เมนเทนคืออาชีพของคุณไปได้นานๆถ้าสมมุติว่าเราปล่อยปละละเลยค่ะก็กลายเป็นว่าร่างกายเรามันอาจจะเป็นมากกว่านี้จนเราไม่สามารถทำอาชีพเดิมของเราได้ต่อไปแล้วซึ่งมันไม่คุ้มเลย
ดีมากเลยค่ะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ